สวัสดีครับผมเจอกับผมครับในช่องบารมีครับ วันนี้ไปประมูลพระมานะครับ น่าจะเป็นเจริญพร2นะครับ ไปประมูลมาสู้ราคาเขาไม่ไหวครับ กะว่าจะเอามาสัก10-20 เหรียญ สู้ราคาไม่ไหว ไปครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับเพื่อน นี้ผมจะพามารีวิว เหรียญเจริญพร2ครับ เป็น เหรียญนำฤกษ์ เป็นเหรียญนำฤกษ์ครับ เป็นชุดนำฤกษ์ ไปประมูลมากะว่าจะเอามาสัก 20-30 เหรียญพอเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ มัน สู้ราคาเขาไม่ไหวจริงๆชุดนำฤกษ์เขา ลังหนึ่ง นะครับลังหนึ่งลังละแสนกว่า ลังละแสนกว่า ตกลุ้นแล้วก็ เขาผมเห็นเขาเปิดลุ้นกันที่ลุ้นละบางเจ้าก็ 2,000 บางเจ้าก็ 3,000 แล้วแต่นะครับ เพราะมันเป็นเอาไปลุ้นเนื้อทองคำด้วยบล็อกทองคำนะครับ ชุดนำฤกษ์ แต่สร้างน้อยครับชุดนำฤกษ์ ต่อกล่องก็จะเป็น สีเหลือง เป็นประมาณนี้ครับต่อกล่อง ไปชมเหรียญครับว่าผมได้มาเป็นเนื้ออะไร ได้เนื้ออันปาก้าครับ เนื้ออันปาก้า เห็นไหมครับ ด้านหลังจะตอกนำฤกษ์นะครับ เลขโค้ด1091 1091เป็นรายการที่11ครับ ได้เป็นเหรียญ เนื้ออันปาก้า ลงยาฟ้า คุยพื้นลงยาฟ้าหน้ากากนวะ เนื้อทองแดงมันปูเขาประมูลจบไปที่ 1,200 กว่า เกือบ 1,300 ครับ แพงแพงมากครับรุ่นนี้ แพงจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงฮะ แต่โอเคนะครับ สวยงามนะครับ ดูขอบตรงขอบตัดนะฮะ เป็นเหรียญที่ ผมว่าสวยนะ เป็นเหรียญสวยมากเลยแหละผมชอบนะครับนะ ดู ชุดนำฤกษ์นะครับ หายากด้วยนะครับนะ จัดสร้างก็น้อย เป็นยังไงอย่างสวยครับ ถ้าใครชอบนะครับ ผมเปิดไว้ที่ 2,000 ผมไปประมูลมานะครับ ผมปล่อยไว้ที่ 2,000 ใครอยากได้ทักมาครับ ราคานี้ผมรวมส่งให้นะฮะ มีอยู่เหรียญเดียวนะครับ ผมไม่มีเยอะด้วย กะว่าจะไปประมูลมาเยอะๆหน่อย แต่ราคาสูงเกิน เหรียญเจริญพร 2นะครับ ปลุกเสกไปแล้ว 2 วาระนะครับ วาระแรกนะครับ ปลุกเสกไปพร้อมกับไตรมาส 63 นะครับ วาระที่ 2นะครับ ปลุกเสกไปพร้อมกับ ราชาพยัคฆ์ เอ้ยไม่ใช่ พยัคฆ์แสนล้านนะครับ ของพี่ป๋องสุพรรณนะครับ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นเป็นของพี่ป๋องสุพรรณจัดสร้างนะครับ จัดสร้างแล้วการันตีโดยพี่ป๋องสุพรรณการันตีนะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากนะครับ พิมพ์เหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะครับ สวยจริงๆนะฮะ นี่แต่เป็นหลวงพ่อพัดนะ หน้ากากนวะเนื้ออันปากกาลงยาฟ้า ลงยาสีฟ้าเนี่ยเขาทำออกมาเป็นลงยาสีประจำวันเกิดของหลวงพ่อนะ สีประจำวันเกิดของหลวงพ่อนะ ลงยาฟ้าเนี่ย นะครับผมนะเขาก็เลย เขาทำออกมาชุดน้ำเลิกนะครับ มีอยู่แค่ 2 เนื้อเท่านั้น มีเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงมันปู เนื้อทองแดงลมดำนะครับ แล้วก็จะมีเนื้ออันปาก้า พุ้ยพื้นลงยาฟ้า แล้วก็เนื้อนวะ เท่านั้นครับนะ เท่านั้นนะ การจัดสร้างแค่ 99 ลัง เพื่อนๆลองเอา 50 เนี่ยครับ เนื้ออันปาก้าเนี่ย 50 คูณ 99 ว่ามันจะจัดสร้างอยู่ที่กี่เหรียญ นะครับ ชุดน้ำเลิกนะ บอกให้นะ แค่เฉพาะชุดน้ำเลิกนะครับ ชุดลุ้นอาจจะถูกกว่านี้ นะครับ แต่มันก็จะเป็นโซนที่ ยังไงไง มันเป็นรายการลุ้นเนาะ มันไม่ใช่รายการชุดน้ำเลิกอะชุดน้ำเลิกเขาจะนิยมนะ ชุดน้ำเลิกเขาจะนิยมนะครับนะ ตอกน้ำเลิกนะครับ นี่นะครับ ตอกน้ำเลิกอย่างชัดเจนนะครับนะ นี่น้ำเลิก เห็นไหมครับ ไปหามาเก็บกันไว้นะครับนะ ช่วยนำเลิก แต่ถ้าใครอยากให้ผมหาให้ ผมก็พอหาให้ได้นะครับ ก็โทรกันเข้ามาก็แล้วกัน หรือทักแชทกันเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครอยากได้เหรียญนี้นะครับ ผมก็เปิดอยู่ที่ 2,000 นะครับ ใครอยากได้เปิดอยู่ที่ 2,000 นะครับนะ ผมมีแค่เหรียญเดียวนะฮะ ผมมีแค่เหรียญเดียวนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนท่านใดนะครับ ชอบที่พระที่ผมรีวิวไว้ก็ ทักแชทกันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงไว้นะครับผม สวัสดีครับ